สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง oohleepoon Channel ค่ะ วันนี้เราก็จะมา react Blackpink เนื่องจาก Blackpink comeback เราก็จะมาดูกัน แล้วก็อยู่กับของเพื่อนสองคนนะคะ แต่อีกคนหนึ่งไม่เข้ากล้องค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ เหนื่อยเนาะ <laughs> ชีวิต มาเปิดเปิดเปิด
ไปนะ
โฆษณาไหม
พี่จีซูอ่ะพี่จีซู
อุ้ยสวยอะ
พี่ใครพี่เจนนี่อ๋อ
เฮ้ยจะร้องไห้
เอ้ย
อุ้ยโอ้โอ้ my god
โชว์แหวนชาแนล
โอ้ my god แซ่บแซ่บแซ่บเวอร์ลิซ่าแซ่บเวอร์
โอ้เขาสูงมาก มือสวยมาก โอ้ไม่
โอ
โห
โคตรสวย้อ่ะ
โคตรสวย
ความเพชรความอะไร
น้ำตา
อื้อหือ วิชวลของวง
อืม
โอ้ อุ้ย อุ้ยผม งานผม
โอ้ยเหมือนกูเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ยอะ ปลุกความเป็นกระเทยในตัวคุณค่ะ
ยั่วมาก
อุ้ย ชอบเจนนี่อ่ะ
โอ้โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะ
ดู
อุ้ยใครอุ้ยพี่จีซูมาด้วย
ไม่
ไม่
เอ้านี่ จำผิดจำถูกละ อุ้ยเนี่ยแหละคู่มันคือที่สุด
โอ้ my god
โอ้
โอ้ยไอเกียวแซ่บไปปะแซ่บไปปะแต่แมนยูนะ
แบบ
ดูเกงเจนนี่เอ้ยลิซ่าดิ
อินเตอร์มากท่อนแล้ว
โอ้สวยอ่ะพี่ซู มันแบบย้อนยุคอะพี่ซูอะ
มาละชาวล็อกของเรา
ล็อกโลโล โอ้ my god
โรเซ่ดิกีตาร์อีกแล้ว
เทพเทพทิพย์พบหัวมะ
โอ้ยถ้ามีแมสแบบพี่จีซูจะใส่ทุกวัน
เอ็มวีรถ
อุ้ยอุ้ยหน้ามาพี่จีซูอ่ะโคตรเปลี่ยนลุคอ่ะ
อืม มิสมิสคือสวยอะ
โอ้ยไข่เจียว
วิ
อุ้ยเก่งสั้นมากแซ่บมาก โอ้ย
โอ้ my
โอ้ยสายตานี้
like
ขนลุกมาก
ฉันรักเขา อุ้ยกูกูรักโรเซ่ว่ะไอ้เว้ยกูรักโร เซ่
Stranger Things ปะเนี่ย คอนเซ็ปต์ Stranger Things ว้าย
อุ้ย
เออ
ติดหูมาก
เออท่อนเบรกแดนน่ะ
ราชาชาชาเออ อุ้ยขนลุกแม่
signature โอ้ย โอ้ย ตอนแรกฉันนึกว่า I bring the pink light <laughs> โอ้
อุ้ยแต่รอดอุ้ยน้ำตาจะไหลฉัน
ย
ชนะต้องไปขน
รอด อยู่อเมซอนเหรอ
จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย
อ้าวแค่นี้ไม่มี